มาอัปเดตผลการแข่งขันเทรดมือครั้งที่ หนึ่ง ในสัปดาห์ที่ สี่ กันดีกว่านะครับ ว่าใครจะเหลือรอดอยู่บ้างนั่นเองนะ มาดูกันเลยครับ อันดับที่ หนึ่ง ยังคงเป็นเบจิต้านั่นเองนะครับ ทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย นะครับทำได้ตอนนี้ สี่ร้อยสามสิบจุดแปด นะครับกำไรที่ สามร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดู MyFXBook กันนะครับ อ่า โอ้โห แอปเกนแต่ว่าดอดาวนี่ติดลบไปแล้วนะฮะ ก็ยังเหลือรอดอยู่นะครับสำหรับเบจิต้านะฮะ ต่อมาเป็น พีพอนะครับทุนเริ่มต้น สามพัน ทำได้ตอนนี้ ห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เติบโตที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง ดอดาวที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับสำหรับ พีพอนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ไป ไปกันต่อนะครับ ต่อมาเป็น Baby Buffer นะครับ ทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับทำได้ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับกำไรที่ หกสิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Baby Buffer ก็ ยังโหดโหดอยู่นะฮะ อุ้ยทำไมตรงนี้ไม่อัปเดตนะฮะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เขาทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ นี่ MyXbook Update นะครับ เป็น สองร้อยห้าจุดสามเก้า นะครับ เอ้ย เอาเรื่องนะครับ สำหรับ Baby Buffer นะฮะ ต่อมาเป็น James Albert นะครับ ทุนเริ่มต้น สามพันเจ็ดสิบห้า นะครับ Equity ตอนนี้ สี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับทำได้ สามสิบหกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เจมส์อัลเบิร์ตนะครับ ดอดาวต่ำๆอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าโหดๆเลยนะครับสำหรับเจมส์อัลเบิร์ตนะครับ ต่อมาเป็นอีอีนะครับ ทุนเริ่มต้น สามสิบ นะครับทำได้ตอนนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ เติบโตที่ ยี่สิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ดอดาวค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสำหรับ อี อี นะครับ ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ ต่อมาเป็น บี เจ เจ นะครับ ทุนเริ่มต้น สามสิบ นะครับทำได้ตอนนี้ สามสิบสามจุดสี่สอง นะครับ เติบโตที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้เขาทำได้ไปที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกทีนึงนะ โอเค ดอดาวที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นอัฐขวัญศูนย์ศูนย์ครับ ทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น นะครับทำได้ตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ เติบโตที่ เก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัฐขวัญนี่คือดอดาวต่ำๆนะครับ กับกำไรอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ โอเค ไปกันต่อนะครับสำหรับยี่หัวนะครับยี่หัวเนี่ยทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น นะครับทำได้ตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบสาม นะครับ เติบโตที่ แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า MyXbook น่าจะยังดูไม่ได้นะครับสำหรับยี่หัวนะ ต่อมาเป็นจินส์นะครับผม ทุนเริ่มต้น สามพันเจ็ดสิบสาม นะครับทำได้ตอนนี้ สามพันแปดสิบห้า นะครับ เติบโตที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงกันต่อนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นหน้าใหม่เข้ามานะฮะต่อมาเป็น มิสเตอร์ ซี นะครับ อันนี้ก็น่าจะหน้าใหม่เหมือนกันนะครับ ยังไม่มีกำไรยังไม่มีออเดอร์นะฮะ ก็ทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะฮะ ไปดู MyXbook กันนะครับ นี่ก็ยังเท่าเดิมอยู่ ต่อมาเป็น Break the Rules นะครับผม ทุนเริ่มต้น หนึ่งพัน นะครับทำได้ตอนนี้ เก้าร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ นะฮะ เติบโตที่ลบ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า break the rule นะฮะ ก็ดอดาวต่ำๆเลยนะครับ อ่า ก็มารอดูกันต่อไปเลยนะครับ ต่อมาเป็น Pexy อี อี นะครับ ทุนเริ่มต้น สามหมื่น นะครับทำได้ตอนนี้ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะครับ เติบโตที่ลบ สิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างทรงตัวอยู่ครับ พยุงพอร์ตไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ Equity น่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะเนี่ยเป็น สองหมื่นหกพัน นะฮะ ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ดอดาวที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมาเป็นกำไรไหมทองคำนะครับ ทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย นะฮะทำได้ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง นะครับ เติบโตที่ลบ สี่สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไหนเป็นอย่างนั้น อ้าว นี่ไง Equity ยังโดนนี่อยู่นะฮะ ยังโดนลากอยู่นั่นเองนะครับ คิดว่านะ อัปเดตเมื่อ สามสิบสอง นาทีที่แล้ว ดอดาวที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นรันรันรันนะครับ รันรันรันเนี่ย ทุนเริ่มต้นเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก นะครับ ทำได้ตอนนี้ หกจุดเก้าหก นะครับ เติบโตที่ลบ แปดสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดู MyFxBook กันนะครับ เอาตอนนี้เขากลับมาเป็น สามสิบห้า แล้วเหรอเนี่ย กลับมาเป็น สามสิบห้า แล้วนะครับ อ่า ไม่มีการเติมเงินเพิ่มนะฮะ โอเค ก็มารอดูกันต่อไปนะครับ เอ้ย เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง MyFxBook บอก สามสิบห้า นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ไม่น่ารอดแล้วนะครับ พวกลบเยอะๆเนี่ย แตกไปหมดแล้วนะฮะ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับอัปเดตผลการแข่งขันเทรดมือครั้งที่หนึ่งนะฮะ ก็มารอดูในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ว่าจะมีใครเหลือรอดอยู่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Thaiforextrading ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ